เงินดิจิทัลทางรัฐ ล่าสุดหน้า 3.5 เป็นหน้า 5 ทำอะไรต่อถึงผ่าน ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน 10,000 หน้า 3.5 เป็นหน้า 5 ครับ จะต้องทำอะไรถึงจะผ่านนะครับ แล้วหน้า 3.5 คืออะไร เดี๋ยวผมจะพาไปดูในคลิปนี้หมดเลยนะครับ คุณจะได้เข้าใจนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทุกคนเป็นหน้า 3 แล้วก็มาเป็นหน้า 3.5 กันนะปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นแทบทุกคนแล้วนะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้หน้า 3.5 คุณต้องทำตัวเองให้มาหน้า 3.5 ให้ได้ครับ ซึ่งคลิปนี้จะบอกวิธีทั้งหมดเลย ว่าต้องทำอะไรต่อถึงจะผ่าน ถึงจะไปหน้า 3.5 และ 3.5 จะทำยังไงให้ไปหน้า 5 คลิปนี้ชัดเจนทั้งหมดครับ นั้นดูให้จบให้ครบให้เข้าใจครับ โอเค มาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ คุณจะต้องมีแอปทางรัฐ ซึ่งต้องเช็คการอัปเดตแอปทางรัฐด้วยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่หน้า 3 ของคุณเนี่ยไม่เป็นหน้า 3.5 สักทีหนึ่งครับ เพราะว่า คุณเนี่ยยังไม่ได้อัปเดตแอป ทางรัฐนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการง่ายๆครับคือคุณกดอัปเดตแอปทางรัฐของคุณให้เรียบร้อย กดทำการอัปเดตให้เรียบร้อยครับ ก็กด อัปเดตแอปทางรัฐของคุณ ให้เป็นแอปทางรัฐที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดปัจจุบันนะครับ ก็กดอัปเดตให้เรียบร้อย เมื่อคุณกดอัปเดต แอปทางรัฐแล้วนะครับ แอปทางรัฐคุณเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันปัจจุบันเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งเวอร์ชันปัจจุบันเวอร์ชันล่าสุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันของแอปทางรัฐที่เป็นเวอร์ชันที่ยังคง เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับเพราะเป็นเวอร์ชันปัจจุบันเสร็จปุ๊บ จะดูยังไงครับว่าเป็นเวอร์ชันปัจจุบันเมื่อกดอัปเดตแล้วนะครับในระบบ Play Store App Store ของคุณเนี่ย ก็มันจะขึ้นเปิดนี้ เมื่อขึ้นเปิดนี้ครับก็แสดงว่าแอปทางรัฐคุณเนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ต้อง บอกกับทุกคนเลยครับ การที่คุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆนะครับ เมื่อแอปทางรัฐของคุณเนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดแบบนี้นะ การที่มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดแบบนี้ก็แสดงว่าพร้อมที่จะทำต่อตามคลิปนี้แล้วครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเปิดแอปทางรัฐของคุณขึ้นมานะเช็คแอปทางรัฐที่อยู่ในเครื่องมือถือคุณนะมาคุณเผลอลบแอปทางรัฐไปโดดแอปทางรัฐกลับมาสู่เครื่องมือถือของคุณด้วยนะ ตรงนี้ก็ ทำการเปิดแอปทางรัฐขึ้นมาครับ เมื่อเปิดแอปทางรัฐมาจะหน้าตาแอปทางรัฐเป็นแบบนี้ครับ จากนั้นเนี่ยจะให้คุณใส่ PIN code นะครับ6ตัวนะ ก็ใส่ PIN code อะไรให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยแอปทางรัฐจะพามาสู่หน้านี้นะครับ ทุกคนยังคงเป็นหน้านี้กันอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือหน้าตรวจสอบสิทธิ์ ซึ่งด้านบนนะครับจะมีการบอกชื่อของคุณนะครับ แล้วก็จะมีการให้ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน ซึ่งณปัจจุบันนะครับ หลายๆคนที่กดเข้าไปเนี่ยจะเป็นหน้า 3 มาหน้า 3.5 เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดู ซึ่งหน้า 3 มา 3.5 เนี่ย เป็นอย่างไรนะครับ โอเค ก็กดเข้าไปที่ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนตรงนี้ได้เลย เมื่อกดปุ๊บนะครับจะพามาสู่หน้า 3 หน้า 3 เนี่ยคือหน้าที่รอการประกาศผลจากทางภาครัฐครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มไหน ก็หน้า 3 จะเป็นหน้าที่คุณต้องมาให้ได้นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่มาหน้า 3 เนี่ย ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าต้องเป็นหน้า 3 กัน นะ ซึ่งหน้า 3 ครับก็เป็นหน้าที่ รอข้อมูลจากทางภาครัฐรอวันที่รัฐจะประกาศผลในกลุ่มของคุณครับ ต่อไปแล้วพอมาหน้า 3 นี่คือหน้า 3.5 จากที่ผมได้บอกทุกท่านนะครับ สื่อ 3.5 เนี่ยเป็นคำที่ทางช่องผมนะครับเป็นคนคิดค้นนะครับแล้วก็บอกมาว่าเพราะว่าเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายเพราะว่ามันยังไม่ไปหน้า4แม้คุณสังเกตนะมันยังเป็นหน้า 3 อยู่ แล้วมันขึ้นอย่างนี้มาผมก็เลยเขียนบอกว่ามันคือหน้า 3.5 นะครับ ซึ่งหน้า 3.5 ตรงนี้เนี่ย ก็คือ จะขึ้นว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จ แต่ไม่เป็นผู้สูงอายุครับ ตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ แล้วก็บอกว่าระบบจะแจ้งผลการลงทะเบียนโครงการเติมเงิน 10,000 บาทเนี่ยผ่านดิจิตอลวอลเล็ตให้ท่านทราบ ตามวันเวลาที่รัฐบาลกำหนดนะครับ เมื่อรัฐบาลกำหนดวันเวลาเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ คุณก็กด กลับสู่หน้าหลัก นะครับได้นะกดกลับสู่หน้าหลักปุ๊บมันก็จะออกมาหน้าตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับกดตรวจสอบสถานะมันก็จะมาหน้า 3 แล้วก็มาหน้า 3.5 เหมือนเดิมถามว่าหน้า 3.5 นี่คืออะไรครับหน้า 3.5 ก็คือหน้า 3 แต่ว่าเป็นการย้ำครับว่า คือรอบล่าสุดที่มีการจ่ายเงินไปนะครับคือรอบของผู้สูงอายุ ถ้าคุณมาหน้า 3.5 อย่างนี้แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่ในรอบ ผู้สูงอายุคือรอบเฟส 2 ตรงนั้นแสดงว่าคุณจะอยู่ในรอบต่อไปไม่ว่าจะเป็นเฟส 3 เฟส 4 เฟส 5 หรือเฟสอะไรก็แล้วแต่นะครับที่รัฐจะมีการ บอก นั้นหน้า 3.5 เนี่ยจะไปหน้า 5 หน้า 5 คืออะไรนะครับ หน้า 5 ก็คือหน้าที่ได้เงิน 10,000 บาทนะครับก็คือหน้าที่บอกว่ายินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาทครับนี่ตัวอย่างหน้า 5 ก็จะเป็นอย่างนี้ ยินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุอันนี้คือในเฟสที่ตัวอย่างของเฟสที่2นะครับซึ่งในเฟสต่อไปก็จะต่างกันออกไปครับตรงนี้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุก็จะเปลี่ยนเป็นโครงการเศรษฐกิจผ่านกลุ่มบุคคลทั่วไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะก็จะมีการบอกรายละเอียดตรงนี้นะตรงนี้ไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญคือ เราจะเปลี่ยนหน้า 3.5 ตรงนี้ ให้เป็นหน้า 5 ได้อย่างไร นะครับโอเคมา ผมจะ สรุปให้นะครับ อันนี้เนี่ยเราก็คือเป็นหน้า 3.5 นะครับการที่จะเปลี่ยนหน้า 3.5 ไปเป็นหน้า 5 วิธีนะครับ ก็คืออันดับแรกให้คุณอัปเดตแอปทางรัฐตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยมาตลอดนะเพราะแอปทางรัฐจะ อัปเดตอยู่เรื่อยๆ นะครับตรงนี้อันนี้ทุกคนรู้ทราบกันอยู่แล้วนะเพราะบอกกันหลายคลิปแล้ว แต่ ส่วนที่สำคัญก็คือ หน้า 3.5 เขาจะเปลี่ยนเป็นหน้า 5 เนี่ยมันมีอยู่ 2 ส่วนนะส่วนของเรากับส่วนของรัฐ ส่วนของเราคือคุณเนี่ยก็ต้องคอยจำรหัส ของทางแอปทางรัฐของคุณให้ได้นะครับจำให้ได้นะเพราะหลายๆคนเนี่ยลืมรหัสแล้วก็ทำให้เนี่ยมัน เขาเรียกสะดุดขาตัวเองนะครับพลาดได้ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องจำรหัสของแอปทางรัฐของคุณเผื่อคุณลบแอปหรืออะไรก็แล้วแต่ไปเนี่ยให้คุณจำแล้วเข้าระบบกลับมาแอปทางรัฐเหมือนเดิมให้ได้นะครับตรงนี้คือในส่วนของคุณ ส่วนของรัฐเนี่ย ก็คือ ผมเขียนนี่นะ จำรหัสก่อนแล้วก็ ส่วนรัฐก็จะต้องรอวันประกาศผลนะครับ ซึ่ง ก่อนที่จะประกาศผลเนี่ยก็จะต้องมีการอนุมัติในโครงการเฟสต่างๆเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ารัฐเนี่ยบอกว่าจะทำแล้วก็จะมีการอนุมัติ เพราะว่ารูปแบบการได้เงินดิจิทัลในที่ผ่านมานะครับเฟส1ก็ต้องอนุมัติเฟส2ก็ต้องอนุมัติเฟส3ก็ต้องอนุมัติเฟส4ก็ต้องอนุมัติเฟส5ก็ต้องอนุมัติดูครับ ว่าจะมีอนุมัติกลุ่มของคุณหรือเปล่า เมื่อไหร่ครับรัฐอนุมัติสมมุติว่ากลุ่มของอายุ 16-20 ปีหรืออนุมัติกลุ่ม 21-60 ปีนะครับผมสมมุตินะถ้าอนุมัติเสร็จปุ๊บ รัฐก็จะมีการประกาศผลนะครับประกาศวันประกาศผลจากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าประกาศผลของคุณเนี่ย ผลมันก็คือผ่าน นะถ้าผลของคุณคือผ่าน หน้า 3.5 ของคุณนะครับจะเป็นหน้า 5 ทันที นะครับทันทีนะใช้คำว่าทันทีนะครับ เพราะว่าหน้า 3.5 คือหน้าที่บอกว่าคุณไม่ใช่กลุ่มนี้นะครับแต่ พอเป็นหน้า 5 ปุ๊บเนี่ยมันหมายความว่า คุณเนี่ยเป็นกลุ่มที่ผ่านแล้วนะครับรัฐมีการประกาศผลของกลุ่มของคุณแล้ว นะอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่สำคัญสาระสำคัญที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้คือคุณต้องจำรหัสให้ได้ คุณต้องติดตามวันประกาศผลในกลุ่มคุณแล้วผลของคุณเนี่ยต้องผ่าน ซึ่งผ่านรัฐดูยังไงครับรัฐก็ดูเกณฑ์รายได้ เกณฑ์เงินฝากที่ผมได้ทำคลิปอธิบายไว้แหละก็ดูเกณฑ์เหล่านั้นแหละเกณฑ์รายได้เกณฑ์เงินฝากคุณผ่านเกณฑ์หรือเปล่าหรือจะเป็นเกณฑ์อะไรก็แล้วแต่ นะครับที่มีการสรุปเอาไว้นะมีชื่อทะเบียนบ้านเป็นบุคคลที่อายุตามเกณฑ์นะครับเคยลงทะเบียนในแอปพลิเคชันทางรัฐต่างๆตรงนี้ ถ้าคุณผ่านตามนั้นนะครับจำรหัสได้ประกาศผลผ่าน เท่านี้เองครับหน้า 3.5 ของคุณก็จะกลายเป็นหน้า 5 แล้วเมื่อเป็นหน้า 5 เสร็จ ก็ดูกลุ่มของคุณครับว่ารูปแบบการใช้เงินจะเป็นแบบไหนแต่หลักๆแล้วนะครับจากที่รัฐตอนนี้เนี่ยก็รูปแบบก็จะเป็นการใช้เงินแบบเงินดิจิทัลหมดเลยนะครับจะไม่ได้เป็นเงินสดเหมือนกับกลุ่มที่ผ่านมานะ โอเค แต่อะไรก็ตามก็ต้องดูกลุ่มของคุณอีกทีว่ารัฐจะมีการปรับเปลี่ยนจะให้เป็นเงินสดหรือเปล่าก็ว่ากันไปนะครับแต่หน้า 3.5 จะมาหน้า 5 ก็ด้วยแบบนี้นั่นเองครับนี่คือสรุปแบบ ให้เข้าใจง่ายๆชัดเจนกันแบบนี้เลยนะ ต้องการข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมครับสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยข้อมูลของเงินดิจิตอลก็ยังมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดนะถ้ามีการเพิ่มเติมอะไรก็จะมาฝากกันแต่อันนี้ที่ผมบอกเนี่ยอันนี้คือนิ่งแล้วนะ นิ่งแล้วคือแบบนี้แต่ ประกาศผลวันประกาศผลเนี่ยก็ต้องติดตามกันครับว่าในกลุ่มของคุณจะประกาศผลเมื่อไหร่ ตรงนี้ครับประกาศผลแล้วก็ เข้ามาดูแล้วเป็นหน้า 5 เมื่อไหร่ก็ได้เงิน 10,000 บาทครับโอเค นี่คือข้อมูลสำคัญล่าสุดที่ฝากทุกท่าน